สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับ ผมนะครับร้านอ่ำอิเล็กทรอนิกส์นะครับจากช่องนะฮะ กินเตะม่วน Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาทำการแปลงนะครับ แปลงกล่องนะครับแปลงร่างนะครับที่เขา ศัพท์ช่างที่เขาพูดกันนะครับวันนี้นะครับมีลูกค้าหลายรายนะครับตอนนี้ จะเป็นกล่อง OKX ครับนะเสียบแป๊บเดียวมันดับนะครับดับเดี๋ยวเราจะมาทำการแปลงนะครับ แปลงให้มันเป็นไทยแซดนะครับที่เขามีการแจกโปรแกรมอยู่ในกลุ่มนะครับ สายที่ผมจะใช้ในการอัพนะครับ อัพโปรแกรมนะครับหรือว่าอัพข้อมูลนะครับจะเป็นสาย pl2303 นะครับที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ผมนะครับแต่ละสายนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือตัวจริงนะครับที่ผมสั่งมาใน Lazada Shopee นะครับราคาไม่แพงครับสั่งจากจีนนะครับ นะครับตรงนี้นะครับสีแดงจะหมายความว่าไฟบวก5โวลต์นะครับ สีดำก็คือ ground นะครับส่วนสีขาวและสีเขียวก็จะเป็น RXD กับ TXD นะครับ เราก็จะต่อสลับกันนะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับ ในบอร์ดของเรานะครับของกล่อง OKX นะครับเขาจะต่อจากซ้ายไปหาขวานะครับ ซ้ายจะเป็นของ TXD นะครับ TXD มันจะเริ่มจากเขียวก่อนนะครับเขียวจะอยู่ฝั่งซ้ายขาวจะอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้จะมีอยู่4พอร์ตนะครับ4พอร์ตแต่เราจะใช้แค่3พอร์ตนะครับ ground จะอยู่ฝั่ง ขวาสุดนะครับ ground จะอยู่ฝั่งขวาสุดนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาทำการต่อนะครับต่อให้ดูนะครับแบบละเอียดเลยนะครับว่าเส้นตรงไหนใช้ยังไงบ้างนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ ใช้สายตรงนี้นะครับ USB เรายังไม่ต้องต่อนะครับเราต่อตรงนี้ก่อนนะครับก็คือ จะเสียบสายสีเขียวก่อนนะครับเข้ากับกล่องนะบางคนสงสัยว่าเอ้าใช้แบบนี้ต่อยังไงนะครับบางคนต่อสลับกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ข้างในของบอร์ดเมนบอร์ดนะครับนะข้างในจริงๆขาแรกมันจะเป็นของ R นะครับของพอร์ต R นะ ของพอร์ต R เห็นไหมครับตอนนี้ไม่เห็นน่าจะไม่เห็นเดี๋ยวซูมออกนะครับ นะครับเป็นของพอร์ต R นะครับ R แต่ช่างเขาอาจจะให้เขาบอกว่าให้สลับไว้นะครับให้สลับ ให้ R เป็น T ให้ T เป็น R นะครับในการอัพข้อมูลนะครับ เราก็จะทำการเสียบทันทีนะครับ จากตรงนี้สีเขียวเมื่อกี้เรารู้ว่าเป็น TXD นะครับเราก็จะเสียบนะครับไปตรงจุดของ RXD นะครับก็คือพอร์ตแรกนะครับ นะ เสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมือเดียวมันจะยากหน่อยนะครับ เสียบเข้าไป ดันสุดๆนะครับต่อไปนะครับในช่องของ TXD เราจะใช้ของสายของ RXD นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบแป๊บหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ต่อเรียบร้อยนะครับสีเขียวนะครับ จากที่นะครับในจอคอมพิวเตอร์เราจะเป็น TXD แต่ข้างในบอร์ดจะเป็น RXD นะครับเราก็ต่อสลับกันส่วน สีขาวเมื่อกี้นะครับพอร์ตของมันคือ TXD แต่สายของสีขาวแปลว่า RXD อันนี้สีดำก็คือ ground ก็ต่อตรงๆไปเลยครับนะส่วนสีแดงเราไม่ต่อนะครับเราจะเสียบปลั๊กไฟนะครับไฟเลี้ยงของกล่อง OKX อีกทีนะครับนะ เราก็ต่ออย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอา พอร์ต USB นะครับเสียบกับโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ พอร์ต USB ตรงนี้นะครับของ pl2303 นะครับผมได้ลง driver เรียบร้อยนะครับ สำหรับ ช่าง มือใหม่นะครับบางทีเรายังไม่ลงนะครับเราจะเช็คได้ไงว่า พอร์ต USB ตัวนี้นะครับว่า ชื่ออะไร driver เป็นยังไงครับนี่ครับเราก็เข้าตามนี้นะครับไปที่ My Computer นะครับแล้วก็ไปที่ Driver Manager นะครับ นะ พอร์ตของมันจะอยู่ตรงนี้ครับ นะครับชื่อของมันนะครับ ชื่อของมันก็จะเป็นพอร์ตตัวนี้เลยครับเห็นไหมฮะ ผมต่อเข้าที่พอร์ต COM 4นะครับ ถ้า เราเสียบครั้งแรกยังไม่ลง driver ครับมันจะเป็นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองนะครับให้เรา ค้นหานะครับใน Google เลยครับว่า driver pl2303 ครับแล้วก็ติดตั้งลงไปนะครับตรงนี้ก็จะหายเป็นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองครับ นะครับเมื่อได้อย่างนี้เสร็จนะครับเราต่อคอมพอร์ต4นะครับ เราก็เปิดโปรแกรมที่ทำการอัปโหลดนะครับ <coughs> โปรแกรมในการอัปโหลดผมก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ ALI นะครับอัปเกรดตัวนี้นะครับส่วน ข้อมูลนะครับข้อมูลของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ OKX นะครับ5815 ไทย Z Auto นะ C band KU นะครับอันนี้เป็นแบบออโต้เลยอัตโนมัติเลยฮะเดี๋ยวเราดับเบิลคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับ เข้าได้นะครับนะฮะตรงนี้ นะถ้าเราไม่ลง driver ครั้งแรกนะครับของพอร์ต USB ที่เราต่อเชื่อมข้อมูลนะครับตรงนี้มันจะไม่มองไม่เห็นนะครับว่าเราเสียบเข้ากับคอมพอร์ตอะไรนะครับ ต่อไปเราก็ทำการ browse นะฮะ browse ข้อมูลนะครับว่าเราเก็บข้อมูลไอ้ตัวเนี้ยที่เราจะทำการแปลงร่างนะครับจากกล่อง OKX ให้เป็นไทแซดเนี่ยไว้ที่ไหนนะของผมไว้ที่ไดดีนะครับแล้วก็ไปติ๊กตรงมันนะครับตรงชื่อของมันปุ๊บนะ คลิกเสร็จปุ๊บเราก็ปรากฏคำว่า Open นะครับแล้วก็ ตอบขั้นต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะกด next นะครับ ให้เราเสียบปลั๊ก OKX ซะก่อนนะครับปลั๊กกล่องนะครับเสียบไปปุ๊บนะเสียบปุ๊บ ไฟมันจะขึ้นนะครับแล้วเราก็ กด next เลยครับ นะฮะ กด next เลยเดี๋ยวเครื่องนะครับมันจะทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ลงเครื่องเห็นไหมฮะตอนนี้ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับมา 14-15% แล้วนะครับ ไอ้กล่องตัวเนี้ย นะฮะ มาทำการอัปโหลด ข้อมูลจาก PSI เป็น ไทแซด นะครับ อัปโหลดไปเรื่อยๆนะครับ100% นะครับ นะเมื่อได้ 100% เรากด next ต่อไปอีกครับ next start นะครับ power ปิดเปิดนะครับแล้วก็กด finish ได้เลยนะครับ กด finish ออกนะฮะ ออกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะฮะ ต่อสัญญาณดูว่า กล่องตัวนี้จะสามารถใช้เป็นของไทแซดได้หรือเปล่านะครับจาก PNI นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมถอดแป๊บ ครับตอนนี้นะฮะผมก็ทำการต่อจากนะฮะต่อ สายจากจานดาวเทียมนะครับแล้วก็ต่อสายนะครับ RCA เรียบร้อยนะครับไปกับ ทีวีนะฮะต่อไปผมจะทำการเสียบนะครับปลั๊กกล่องที่เรานะฮะ เมื่อกี้ นะฮะตอนนี้ ไฟติดแล้วนะครับ ไฟติดแล้วครับ เห็นไหมฮะจากกล่อง PSI ตอนนี้เป็นไทแซดแล้วนะครับ เราทำการแปลงนะครับ นะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับว่าภาพจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ขั้นตอนนี้เรารออย่างเดียวนะครับยังไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับมันจะทำการ OTA นะครับที่เราลง นะฮะ ลงไว้นะครับว่า OTA สำเร็จหรือไม่นะครับ เป็นของไทยแซทนะครับทำการ OTA ว่าสัญญาณเข้าได้ไหม มันจะบอกว่าห้ามปิดเครื่องนะครับขั้นตอนนี้ นะ ทำการ OTA ก่อนนะครับ มาแล้วนะครับเป็นของ KU Band นะครับ เดี๋ยวเราดูครับว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ เรียบร้อยครับอันนี้เป็นช่องของบูมแมลงนะครับ เห็นไหมฮะ จากที่เรานะครับ เปิดดูนะครับ เสียบครั้งแรก อาการเปิดติดปุ๊บแล้วดับเลยนะครับ ตอนนี้ ติดแล้วนะครับสามารถดูได้นะครับ ครับตอนนี้เราเช็คสัญญาณดูแล้วนะฮะตอนนี้ 49 นะฮะไทยแซท จากกล่อง PSI นะครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนช่องอื่นนะฮะ เปลี่ยนช่องอื่นดูนะครับว่าใช้ได้ไหมนะครับ